เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่คนไทยไม่เคยลืมก็คือเหตุระเบิดที่ยะลา 22 กันยายน พุทธศักราช 2520 เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้คิดลอบปลงพระชนม์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและผู้ตามเสด็จขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวงกรมสมเด็จพระเทพและกรมพระศรีสว่างควัฒน์ไปพระราชทานรางวัลแก่ครูสอนศาสนาอิสลามภาคใต้และพระราชทานธงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้านที่สนามลงพิธีช้างเผือกในสวนสาธารณะเทศบาลเมืองยะลาในวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2520 ก่อนเกิดเหตุระเบิดราว 20 ชั่วโมงได้มีตำรวจชั้นนายพลขี่รถมอเตอร์ไซค์ฝ่าสัญญาณไฟจราจรพุ่งชนรถยนต์พระที่นั่งซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงขับอยู่ เหตุการณ์อลหม่านเล็กน้อยในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทอดพระเนตรอยู่โดยไม่มีพระราชกระแสรับสั่งอย่างใดจนกระทั่งคนเจ็บที่กำลังหมดสติได้ถูกนำตัวไปให้พ้นจากที่เกิดเหตุแล้วจึงทรงขับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จต่อไปยังพระตำหนักวันที่ 22 กันยายนอันเป็นวันเกิดเหตุคนร้ายได้วางระเบิดไว้2ลูกโดยลูกแรกได้ผูกชนวนระเบิดไว้กับไฟแช็กตัวหนึ่งหากบังเอิญมีคนไปหยิบระเบิดก็จะทำงานทันทีและระหว่างช่วงที่คนกำลังชุลมุนวิ่งหนีก็จะไปเหยียบกับระเบิดอีกลูกที่ฝังไว้นี่คือแผนการของคนร้าย ช่วงเวลาบ่ายขณะในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวงและพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ทรงประทับบนพลับพลาที่ประทับซึ่งมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จราว 30,000 คนก็ได้มีราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จคนหนึ่งเผลอไปหยิบไฟแช็กดังกล่าวเป็นเหตุให้ระเบิดลูกแรกเกิดระเบิดขึ้นราษฎรต่างพากันแตกตื่นและเหยียบกับระเบิดลูกที่สองจนเกิดระเบิดขึ้นอีกครั้งแรงระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 47 คนบาดเจ็บสาหัส 11 คนขณะที่เกิดความโกลาหลนั้นบรรดาเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชาลูกเสือชาวบ้านได้เข้าระงับควบคุมฝูงชนอย่างฉับพลันมีการใช้เครื่องขยายเสียงแบบมือถือที่เตรียมไว้แล้วปลอบโยนประชาชนมิให้ตื่นตระหนกให้อยู่กับที่ขณะเดียวกันก็มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลในการนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวงอีกทั้งพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์มิได้ทรงรับบาดเจ็บแต่อย่างใดขณะเกิดเหตุนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงยืนประทับอยู่กับที่และทอดพระเนตรมองเหตุการณ์ต่างๆด้วยพระสติที่มั่นคงไม่แสดงอาการตกใจแต่ประการใดทรงประทับนิ่งดุจพญาราชสีห์เจ้าหน้าที่ต่างยืนรายล้อมถวายการอารักขาและพิธีการจำเป็นต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวโดยพระราชกระแสบางส่วนของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่นักข่าวในปีพุทธศักราช 2523 ความบางส่วนกล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า เด็กนักเรียนสาวคงเป็นไทยพุทธ เห็นพูดไทยได้ ร้องไห้ใหญ่เลย ร้องแบบไม่มีสติ บอกท่านคะ ท่านไม่ได้ทำอะไรชั่วร้าย ท่านไม่ได้ทำอะไรให้ใคร เขาจะฆ่าท่านทำไม แกพูดซ้ำอยู่แบบนั้น ร้องไห้ไป ตัวสั่น ท่านไม่เคยทำอะไรให้ใคร ในหลวงไม่เคยทำอะไรให้ใคร เขาจะฆ่าท่านทำไม ทำไมเขาต้องการจะฆ่าท่าน ชาวบ้านที่วิ่งกลับมาร้องไห้น้ำตาไหลเป็นทาง บอกฉันกลับไปถึงบ้านแล้ว พูดทั้งที่หอบ แต่นึกได้ว่าตายแล้ว พระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินียังอยู่ จึงคิดว่าตายก็ตายด้วยกัน เลยวิ่งกลับมาเป็นเพื่อน สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเล่าให้สัมภาษณ์ด้วยความจับใจในความรักของประชาชนที่มีต่อพระเจ้าแผ่นดินอย่างสุดหัวใจ ในตอนนั้นถึงแม้ว่าจะมีคนห้ามพระองค์อย่าเสด็จไปโรงพยาบาล เพราะเกรงจะมีอันตรายซ้ำอีก แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ไม่ทรงสนใจต่อคำห้ามนั้น พร้อมทั้งให้คนขับรถพาไปเยี่ยมประชาชนที่บาดเจ็บด้วยพระองค์เองถึงโรงพยาบาลยะลา นี่คือน้ำพระราชหฤทัยของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ที่ทรงห่วงใยราษฎรทุกหมู่เหล่าไม่เลือกชนชั้นวรรณะ และทรงมีพระสติมั่นคงไม่หวั่นไหวต่ออันตรายรอบพระวรกาย แม้ว่าตลอดการครองราชย์ของพระองค์จะมีอุปสรรคมากมายเพียงใด พระองค์ก็ทรงฝ่าฟันไปได้ด้วยพระสติและพระปัญญา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้